เซเลนสกี้เดือดประณามรัสเซียโจมตีตึกรัฐบาลกลางกรุงเคียฟ ดับ สี่ ทารกยังไม่รอด ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ของยูเครนออกโรงประณามรัสเซียหลังรัสเซียใช้โดรนกว่า แปดร้อย ลำและขีปนาวุธ สิบสาม ลูกโจมตีพื้นที่ต่างๆในยูเครนทำให้อาคารของรัฐบาลในกรุงเคียฟไฟไหม้เสียหาย โดยตึกนั้นคือตึกคณะรัฐมนตรี ซึ่งเป็นสำนักงานของรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆในยูเครน ถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่มีสงครามมาเลยค่ะที่อาคารของรัฐบาลถูกยิงถล่มโดยตรงไม่เพียงแค่อาคารราชการที่อยู่อาศัยของประชาชนก็ไม่รอดค่ะ ลูกหลงจากขีปนาวุธและโดรนทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สี่ ราย ในจำนวนนี้มีเด็กทารกรวมอยู่ด้วย ต่อมาเซเลนสกี้ออกแถลงการผ่านวิดีโอพร้อมข้อความ ว่ารัสเซียกำลังจงใจสร้างความเจ็บปวดให้ยูเครนด้วยการโจมตีที่อุกอาจไม่สนหน้าอินหน้าพรหมและนี่คือสัญญาณชัดเจนว่าปูตินกำลังทดสอบโลกใบนี้ว่าเราจะยอมรับหรือจะทำเฉยกับการกระทำอันป่าเถื่อนนี้ผู้นำประเทศยุโรปต่างแห่กันออกมาประณาม ขณะที่สหรัฐกำลังพิจารณามาตรการคว่ำบาตรเพิ่มเพื่อตอบโต้ให้สาสมค่ะ